มีตัว มีตัว มีลุ้น มีลุ้น ดูก่อน ตัวใหญ่ไหม ปลาอะไรนี่ อู้ ปลาช่อน ปลาช่อน ใส่เบ็ดก่อน หว่านปุ๋ยเสร็จมาหาใส่เบ็ด ปักไว้ ต่ำๆ เดี๋ยวรอดูผลงาน โอ้ย แกะก่อน อะไรแกะก่อน ลงไป ยาว ใส่กันยาวๆ อย่างนี้แหละ ยามเบ็ดกันพี่น้อง อยู่ไหมไม่รู้นี่ ยามเบ็ดกันก่อน มีตัวไหมไม่รู้ มีตัว มีตัว มีลุ้น มีลุ้น ดูก่อน ตัวใหญ่ไหม ปลาอะไรนี่ อู้ ปลาช่อน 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 อู้ พอได้ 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 ตัวไม่ใหญ่มาก พอได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้ พอได้ ตัวแรก แต้มแรก แต้มแรก